พอเราได้สรณะพ่อแม่แล้วเป็นที่พึ่งแล้ว ทีนี้เราก็ไปอาศัยอย่างอื่นเป็นที่พึ่งอีก วัตถุธาตุทั้งหลายบนโลกใบนี้ต่อ ไปอาศัยว่า เสื้อผ้า ผ้าห่ม บ้าน รถ เงิน วัตถุธาตุบนโลกใบนี้เป็นสรณะต่อ เป็นของของเราต่อนั่นเอง เป็นที่พึ่งของเรานั่นเอง นี่คือ การส่งจิตออกนอก จิต เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขาเป็นธาตุบริสุทธิ์ เมื่อเขาไม่รู้เขาจึงต้องสร้างเครื่องมือมาไว้เรียนรู้ พวกเราเข้าใจตรงนี้ได้พวกเราจะเกิดความโล่งความเบาเข้าใจจิตพวกเรา แล้วก็จะแจ้งในธรรมบรรลุธรรมได้โดยง่าย เมื่อจิตได้ไปอาศัยอาการกระเพื่อม ซึ่งเรียกว่าความคิดนึกอารมณ์ อาการกระเพื่อมนี้ก็ปรุงแต่งมาอาศัยร่างกายต่อ เชื่อว่าร่างกายนี้เป็นของเราต่อ